เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี พลตำรวจตรีอาชยน ไกรทอง รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พร้อมพันตำรวจเอกรัฐพงศ์ เตี้ยสุด รองผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสาม พันตำรวจเอกธนาวุฒิ จงจิระ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พันตำรวจโทกรกฎ ยงยืน รองผู้กำกับการสอง กองบังคับการป้องกันปราบปรามและพันตำรวจโทสมบูรณ์ เอื้อสมานไมตรี สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยา ร่วมสนธิกำลังปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัด และเจ้าหน้าที่ตำรวจงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วย เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองชลบุรี ชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยา กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจภูธรภาคสอง และกองปราบปราม ร่วมบูรณาการการปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่มชาวต่างด้าว เข้าข่ายการกระทำผิดกฎหมาย สุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และปิดล้อมตรวจค้นผู้กระทำความผิดทุกประเภท อาชญากรรมทุกประเภท ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี จากการลงพื้นที่ปฏิบัติการดังกล่าว เจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังลงพื้นที่ตรวจค้นเป้าหมายตามหมายศาล รวม สิบ จุด ซึ่งจากการลงพื้นที่ปฏิบัติการในครั้งนี้ สามารถจับกุมผู้ที่เข้าข่ายกระทำความผิด โดยเป้าหมายแรกคือกลุ่มคนไทยขายอาวุธปืนให้แก่ชาวต่างชาติ โดยได้เข้าตรวจสอบบริเวณห้องพัก ริมถนนจอมเทียนสายสอง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พบนายศิวกร ขอสงวนนามสกุล อายุ ยี่สิบสี่ ปี พร้อมด้วยของกลางอาวุธปืน สาม กระบอก พร้อมเครื่องกระสุน สิ่งเทียมอาวุธจำพวกมินิกัน และปืนขนาดจิ๋วจำนวน สิบเอ็ด กระบอก และปืนประกอบขึ้นจากไม้ใช้ยิงหนังยาง จำนวน ยี่สิบห้า กระบอก โดยเจ้าตัวให้การว่าเป็นเพียงของสะสมที่ตนเองรับมาขาย ไม่สามารถใช้ยิงได้ ซึ่งจะต้องนำไปตรวจสอบอีกครั้ง ส่วนอาวุธปืนทั้ง สาม กระบอก รวมทั้งกัญชา ยอมรับว่าตนเองมีความผิดจริง นอกจากนี้ยังพบสมุดบัญชีธนาคารจำนวน หนึ่งร้อย เล่ม ซึ่งต้องตรวจสอบอีกครั้ง ว่ามีการนำไปกระทำความผิดหรือไม่ เป้าหมายต่อมาเป็นกลุ่มชาวอินเดีย เป็นผู้ต้องหาถูกเพิกถอนให้อยู่ในราชอาณาจักร เนื่องจากเป็นบุคคลที่ทางการอินเดียต้องการตัว เนื่องจากถูกดำเนินคดีในข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดเฮโรอีน โดยเข้าตรวจสอบอาคารเลขที่ สามศูนย์แปดทับสามสามหนึ่ง คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พบมิสเตอร์ฮามินเดอร์ ซิง แรนดาวา อายุ สี่สิบสอง ปี สัญชาติอินเดีย ซึ่งเป็นบุคคลต่างด้าว ถูกเพิกถอนให้อยู่ในราชอาณาจักร ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา และยังเข้าตรวจสอบชาวอินเดียที่อยู่เกินกำหนดอนุญาต หรือ Overstay เข้าตรวจสอบบริเวณบ้านเช่าไม่มีเลขที่ ถนนมิตรสัมพันธ์ ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองชลบุรี พบบุคคลต่างด้าวสัญชาติอินเดีย สอง ราย คือ มิสเตอร์ราจิส อายุ สามสิบแปด ปี สัญชาติอินเดีย overstay หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ วัน และมิสเตอร์กอราช ยาดอ อายุ สามสิบเจ็ด ปี สัญชาติอินเดีย overstay หกร้อยห้าสิบ วัน นอกจากนี้ยังตรวจสอบการแจ้งที่พักของกลุ่มชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีนที่เป็นเป้าหมาย จำนวน สี่ แห่ง ตรวจสอบคนต่างด้าวจำนวน สิบ ราย และได้ดำเนินการเปรียบเทียบปรับตามมาตรา สามสิบแปด แห่งพรบคนเข้าเมือง พลตำรวจตรีอาชยน ไกรทอง รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกล่าวว่า ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจกองปราบปราม และตำรวจภูธรภาคสอง ให้ดำเนินการมาตรการกวาดล้างอาชญากรรมรูปแบบต่างๆ ของชาวต่างด้าว และคนไทยในพื้นที่ที่รับผิดชอบ